สวัสดีครับ มาดูผลงานการติดตั้งนะครับรถ อีซุดีแม็ค สองพันยี่สิบสอง นะฮะกระบะตอนเดียว เพิ่มฟังก์ชันปรับไฟหน้านะครับแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะมีมอเตอร์มาอยู่แล้วนะครับที่รถ เรามาเพิ่มชุดสายชุดสวิตช์นะครับ สามารถปรับได้สิบระดับนะครับ เราดูนะครับด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะช่วยในการมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จะปรับขึ้นทีละระดับนะครับ ทั้งหมด มีปรับได้สิบระดับนะครับ ขึ้นและลงได้ ตามสภาวะของถนนนะครับเพราะเวลาเราขับรถไปนะครับบางถนนเราก็ต้องเปิดไฟให้มันสูงขึ้นนะครับบางถนนต้องการกดต่ำเพื่อความชัดเจนและมองเห็นนะครับ ได้ประโยชน์มากมายนะครับตัวนี้ สามารถปรับขึ้นและลงตามใจเราเลยนะครับ ถ้าปรับ standard ก็อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ และรถคันนี้ยังติดตั้ง ชุด ตัวโช้คฝากระโปรงนะครับ เพื่อช่วยให้ฝากระโปรงนะครับเปิดขึ้นได้ขึ้นนะครับ ปกติฝากระโปรงรถรุ่นใหม่ๆจะหนักนะครับ ตัวโช้คนะครับ ติดตั้งแบบตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดแต่งรถนะครับไม่ต้องเจาะรถ นะครับ เป็นโช้คคู่นะครับเป็นโช้คแก๊สนะครับ ตำแหน่งยึดติดตั้ง แบบตรงรุ่นนะครับเวลาปิดก็ง่ายนะครับแค่ดึงลงมานะครับ ห่างประมาณหนึ่งฟุตนะครับแล้วปล่อยได้เลยครับ อ่า เรียกว่าเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ และคันนี้ ยังติดแต่เพิ่มนะครับ เป็นแตรเสียงเบนซ์นะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับเวลาเราบีบแตรนะครับเดิมจะเป็นแตรปิ้น จะ คนจะไม่ค่อยได้ยินนะครับอันนี้ติดแตรนี้เสียงชัดเจนมากๆนะครับและตัวนี้นะครับ มีประโยชน์อีกอย่างนะครับชุดพับกระจกนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับเวลาเรากดรีโมทล็อกเราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกเวลาเราคลายล็อก ก็จะคลายให้ เพราะเดี๋ยวนี้ขโมยบางคนนะครับมาใส่บล็อกไว้นะครับเวลาเรากดล็อกแล้วคิดว่ารถล็อกแล้วแต่รถยังไม่ล็อกมีเยอะนะครับใส่ตัวนี้ชัวร์แน่นอนครับล็อกปุ๊บ ถ้าหูกระจกพับแบบนี้นะครับแสดงว่ารถล็อกแน่นอนครับ นะครับเราจะมีชุดแต่งอีกมากมายนะครับท่านใดสนใจเชิญนะครับที่ร้านนครยนต์ออโต้ซาวด์